สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย เอฟซีสาวน้อยที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้านขมิ้นอีกคือเก่าครับพี่น้อง พบกันมื้อนี้กะตอนช่วงประมาณ 6 โมงแลงนะครับพี่น้องครับ ในมื้อเดียวกันนะครับ หลังจากที่เอาขยะไปเทถิ่มแล้วกะสามรอบเลยพี่น้องเอ้ย จนค่ำครับ มื้อนี้ก็เลยค่ำแล้วก็เลยพากันกับพี่สุมาก็เลยพากันเซายกก่อนนะพี่น้อง หยุดซะก่อนพักก่อนครับพี่น้อง รถนี่ก็ขนออกมาได้ฝั่งหนึ่งครับ นี่หกล้อ สตาร์ทก็บ่ติดตามคลิปที่ถ่ายเบิ่งนะครับ ความสะอาดก็ยังหลายอยู่ครับ มื้อนี้เอาไว้ก่อนครับ เมื่อยแล้วครับ <laughs> มื้ออื่นจั่งสิมาต่อครับพี่น้อง เนี่ย ตามมาเบิ่งความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆครับพี่น้อง ขยะกะ บาดนี้เปลี่ยนแผนใหม่ครับนี่ ถังไอ้ขยะสีน้ำเงินนี่เดี๋ยวสิเอาไว้อยู่บ้านบอสโจครับพี่น้อง เพราะว่ามันมีแต่ขยะแห้งนะฮะ เดี๋ยวสิเอาให้เทศบาลเขามาเก็บเอาครับ ส่วนในงานนี่สิเอาถุงดำ บอกกับพี่สมหมายแล้ว เตรียมถุงดำใหญ่ๆมาหลายๆถุงครับ เพราะมันสิเอาไปถิ่มง่ายนะครับพี่น้อง มัดๆแล้วก็ไปฮอดแล้วก็โยนถิ่มโยนถิ่มเลยนะครับพี่น้อง หก ยังบ่ได้เก็บกวาดอยู่ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นพุ้นล่ะครับ มื้อนี้เมื่อยแล้ว <laughs> เต็นท์ก็ยกไปข้างนอกครับ ลืมบอกครับ เต็นท์ครับพี่น้อง เต็นท์นั่นสำหรับรับรองแขกอะ ยกไปข้างนอกก่อนครับ ย่านมันถืก เวลาเขาเชื่อมมันยังย่านถืกไฟไหม้นะครับพี่น้อง มื้ออื่นก็คนเฮ็ดหลังคาก็สิเข้ามาแล้วครับ จั่งโปรดติดตามตอนต่อไป และลุงตู่สิมาถ่ายความเคลื่อนไหวให้เบิ่งนะครับเด้อ ความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ตอนนี้ก็ยังหกอึ้งตึงคือเก่าเลยครับพี่น้อง มื้ออื่นมื้อละจั่งว่ากันครับ ได้ยินข่าวว่าพ่อยุทธสิสูบสาเอาซั่น
วันเสาร์หรือวันอาทิตย์
มื้อนี้วันอาทิตย์มั้ง
ชุมนุมตลกกันครับ เนี่ย การสไตล์กันนึ่งข้าวนี่คือบ้านนอกบ้านนา บ้านลุงตู่กับเผากับพากันนึ่งจังซี่แหละ ส่วนมากเขาสิบ่นึ่งแก๊ส แต่ย่านมันบ่หอมนะพี่น้อง คันนึ่งใส่ฟืนข้าวมันสิหอม พ่อยุทธว่าเดี๋ยวสิปนกาวพอสงกรานต์จัก 3 มื้อก่อนว่าซั่นเด้อ สิสูบปลาสาว่าซั่น <laughs> เอาน้ำเข้านาครับพี่น้อง ปลาสิ โอ้ มีแต่ตัวใหญ่หลายนะครับ ปลาสานี่ เปลี่ยนน้ำใหม่ครับ เพิ่นว่าครับ เอาน้ำเข้านา เพราะว่าข้าวมันก็เริ่มรองท้องแล้ว อยากได้น้ำนะครับ บรรยากาศตอน 6 โมงแลงนะพี่น้องเด้อ 6 โมงแลง 6 โมงแลงครับ ความเคลื่อนไหวให้เบิ่งครับพี่น้อง ส่วนโต๊ะวางกับข้าวนี่ก็แจ้งให้แอดมินพี่สมหมายไปแล้วครับ นะครับ หม่องที่ว่านะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นกะ หลังจากที่เฮ็ดความสะอาดหม่องนั้นแล้ว ก็ลุงตู่ก็สิมาทำความสะอาดหม่องนี้ครับ ที่ว่าเป็นขาวๆ ขี้นกครับ แจ้งแอดมินสมหมาย แอดมินสมหมายว่าสิไปซื้อเหล็กมาเฮ็ดโต๊ะวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ แจ้งมาแล้วครับ พี่น้องตีมากอะ แต่เฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปครับ โอ้ พ่อแหลมนี่ขยันเลย พ่อแหลม หาอยู่หากินเก่งเลยพี่น้องเอ้ย ย่างปานนั้นออกหม่องนี้ครับ <laughs> โอ้ สุดยอดว่ะ ขนาดอายุลาวหลายเลยพี่น้อง แม่นธรรมดานะครับ แข็งแรง มื้ออื่นกะสิโทรหาคนขับรถบัสคันที่จอดอยู่นะครับ ของรถของพ่อใหญ่สุขนะครับ ให้เพิ่นมาเคลื่อนรถ แล้วก็รถป๋าอำนาจ รถบ้านก็สิย้ายออกเบิดครับเนี่ย เพื่อว่าให้ทีมงานมาเฮ็ดงานสะดวกนะครับ โอ้ ของสลายคักเด้บัดนี้ สิไปเก็บไว้ไสล่ะบัดนี้ เก็บไว้ใต้เวทีดีบ่ครับ คันสมมุติว่าได้ออกงานอีหลีนี่ครับพี่น้อง <laughs> อุปกรณ์ต่างๆ สิ โอ้ย ต้องได้ตั้งเวทีจัดฉากใหม่ซะก่อนเด้อ เพราะว่ามันสิบ่ครบนะครับ จักมันอยู่ไสอยู่ไสแน่นะ คันสิเปิดงานอีหลีนี่ ต้องเอาเวทีใหญ่มาตั้ง ให้สมบูรณ์ซะก่อนพี่น้อง เพราะว่าอันไหนมันขาด อันไหนมันครบ จะได้หามันครบ เวลาไปงานคือเก็บทีเดียวขึ้นรถก็สิได้นะ เพราะว่าตอนนี้หลังจากที่เอาของมาเฮ็ดอันแมวล่าแล้วก็ไลฟ์สดนี่ก็ของมันก็ขาดไป จักมันไปไสมาไสนะครับพี่น้อง สูญเสียหลายอยู่ครับ นอกจากสิว่าสิเฮ็ดฉากใหม่ เพราะว่าช่วงนี้แต่ละคณะเนี่ย สวัสดีครับป๋าอำนาจครับ อันรถหกล้อข้างว่างไหนครับนี่ รถหกล้อจอดจังซี่หรือว่าจังไหนครับ
เอาไว้ที่ละ
ทั้งสามคันเลยบ่
เรื่องนี้ได้อยู่
อ๋อ อัน
ก็จะได้แต่รถ มีรถมาขนเอารถบัสบ่
ฮะ
ประกาศบอกเอฟซีพี่น้อง
คันไหน คันไหน คันไหน
คันวัชรทิมเนี่ย
อ๋อ คันนี้เด้
คันนี้ก็เป็นหยัง
กระแสโลกนี่ กระแสโลกนี่เป็นหยังคือวัชระพี่วัชรีนี่บ่ได้ บ่ได้ <laughs> เลขาแฮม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 นี่เลขาแฮมแฮมนี่เว้าบ่ได้ ถามแน่สมมุติว่าเฮาสิได้ออกงานนี่ฉากประดับเฮาสิได้เปลี่ยนใหม่หรือเอาอันเก่าหรือจั่งใด
เอา
สมมุติ
เฮาสิไปลำจั่งใดบัดนี้
ว่าเขาให้ไปรำนี่
นี่เด้
ฮะ
นี่เด้
ไปรำตามงานน่ะมันบ้านน่ะแหม
กะผ้าต้วนได้ผ้าดำเด้
อันบ่ฉากประดับเฮาน่ะแหม
เอาจังซี่เลยกับผ้าดำกับจอ LED
มันคือสิน้อยได้ซั่นน่ะ มันคือสิง่าย
เจ้าเอาผ้าดำมาปิดหมดเลย
มันคือสิง่ายได้ซั่นน่ะ
ประตูเคลื่อนที่แล้ว
โอ้ก็สบายแล้วซั่นน่ะเอาคนงานจักสามคนสี่คนก็พอแล้วครับ
นั่งอยู่สามคนพอแล้ว
เออ
แต่ว่าสามคนเด้อ
ฮะ ไว้
สามวันหนึ่ง
นั่งร้านนั่นจักตัวได้ 10 ตัวนั่งร้านนี่ครับแล้วก็คานสลิงตัวเดียว
เอา 20 เมตรคือเก่าไหม
ฮะ
เอา 11 ช่องคือเก่า เจ้าสิเอาผ้าดำปิดมาเลยมื้อนี้ เจ้าอย่าว่ายังสบายเด้อ คอนวอย 15 คน
เออ คันว่าอันมันเวทีใหญ่ใช่ไหม อันนี้นึกว่าอันน้อยๆส่ำนี้สิครับ
ก็เวทีใหญ่แล้วเนาะฮะ เว้า 20 เมตรคือเก่า
เข้าใจบ่พี่น้องครับนี่ครับ อันที่ป๋าอำนาจว่าเล่าบ่ได้เว้าเล่นเว้าหัวนะ เว้าอีหลีเลยครับ เป็นทรงท่านี่เลยครับพี่น้องครับ แต่ว่าเป็นเวทีเต็มบักใหญ่คือเก่าครับ แต่ว่าเอาผ้าดำไปจังซี่จังซี่
เจ้าอย่าว่าได้กินง่ายเด้อ 15 คนเจ้าบ่พอเด้
โอ้ มันเสียเวลานำผ้าเลยไหม มันเสียเวลานำผ้า เออ
ไปกับพี่พอ
แต่ยามลมพายุมานี่บ่ว่าแต่ละปิวแม่งๆ เลยพี่น้องครับ ผ้า ง่ายครับ สตูดิโอเคลื่อนที่ครับพี่น้อง
นั่นแหละเห็นบ่ เป็นสตูดิโอ
ส่วนอาจารย์นักดนตรีก็ประจำการจักคนครับอยู่นี่ครับ
นี่สามครับ
บ่ได้กลับนะครับเนาะ อาจารย์ที่หนึ่งกลับแล้วนะครับ
อาจารย์ที่ก็ดี เพิ่นมื้ออื่นเนี่ยเพิ่นจะไปเที่ยวบ้านนะครับ
โอ้
แต่ว่าเราจะมีผมอาจารย์ด้วย อาจารย์อยู่นะครับ
ครับ
อยู่เนาะหม่องบ่มีไผเฮ็ดคือเฮาเด้ ไม่มีใครเหมือนแล้ว
ไม่เหมือนใคร สุดยอดเลยป๋าอำนาจ แม่นธรรมดาเลยนะครับเนี่ย
เอาแม่นลองสาวน้อยเฮ็ดนี่ คันวงอื่นเฮ็ดนำซะหรอ บ่ต้องเปลืองกากเพชรยากครับ ผ้าดำปิดเลย เจ้ามันลูกน้องเจ้าตาเหลียกเบิด
เออ
บ่ต่ำกว่า 50 ม้วน เอ้ย
อันนั้นมันแม่นผ้ามันพรมเด้อ
นั่นละ เทิงผ้า
พรม
บัดนี้ผ้าข้างเทิงพร้อม ผ้าข้างล่างพร้อมบัดนี้
พรมนี่มันคือของหมามันสิเป็นขี้ตม มันสิเปื้อนเด้บัดนี้พรมนี่ มันสิยากตรงนี้ล่ะ
จากคอนวอยหมู่เจ้าเท่าใดตอนนี้
เออ 14 15
เออ เอา 20 คน
14 15 หนักอย่างหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย ยังเฮ็ดเวทีแล้ว ยังสิให้ไปขึ้นลังอะนะ มันหนักหม่องนี้ล่ะพี่น้องครับ ว่าสิให้แผนกป๋าอำนาจก็นิ่งไปนิ่งมา โยนไปโยนมาอยู่ครับ อันนี้
นี่ดอกเขาเฮ็ดงานเป็นระบบ
ครับ
ยากหลายอย่าง
มันแม่นอยู่ อันคนอยากได้เงินก็อยากได้ แต่ว่าคนมันเมื่อยมันก็เมื่อยเลยพี่น้อง อันเฮ็ดงานนั่น ของประดับของเจ้าของแล้ว จังสิไปเอาของขึ้นลัง โอ้ย
ไลฟ์สด ไลฟ์บ่สดนี่
ถ่ายคลิป <laughs> เดี๋ยวก็ เอ้า เจอกันยามมันเพิ่นเปิดวงหมดแล้วพี่น้อง จังซี่นั่น อันนี้ก็
ฟ้าเปิดครับ
ทีมงานพาโล่ง
เศร้าเมื่อย
สาวน้อยเพชรแพงครับ เมื่อยหลาย
พะโล่งเศร้าเมื่อยครับ เบิดมื้อครับ ลุงตู่เจ้าพาเฮ็ดหยังครับมื้อนี้ เบิดมื้อ
เอา ว่าไปจัดไปครับ โอ้ย มีแต่แนวจะเปลี่ยนเนาะ เนาะ อาจารย์บุญ ไม่ยังละ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วนะ นึ่งข้าวพร้อมหมดเลย คือใกล้แล้ว ใกล้แล้ว โอ้ย ครับ มาแรงมาก อากาศนะครับ สุดยอดครับพี่น้อง วันที่ 12 นี่ วันที่ 12 นี่งานอิหยังเกาะ วันที่ 12 งานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ประชันกับแพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะพี่น้องเนาะ ลำเพลินปะทะลำซิ่งนะพี่น้อง มันสิเป็นจังได มันสิม่วนจังไดกะซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้องเด้อ มื้อหนึ่งครับพี่น้องครับ เป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์คือกัน คือเก่าครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายครับ สำหรับอันงานที่แล้วมาครับ ที่ว่าเอฟซีแฟนคลับสาวน้อย สุผู้สุคนครับ ที่ได้ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยนะครับเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายครับ วันที่ 12 โอ้ เบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เว้าเผื่อไว้อันที่ว่าอันแม่ครับ อันหยังก่อน แม่ยกพ่อยกเนาะพี่น้องเนาะ ออกงานดูปานนี้สิเบิ่งเอาประชันแข่งกัน เอ้า ผู้ใดมีเงินของแท้สบาย ผู้ใดมีเงินหลายหลายล้านสบาย รักเงินภาษาส่ำนี้ แต่แม่ยกผู้ใดที่ว่าเงินหน่อยเดี๋ยวตายคัก สิไปหาเงินหาทองมาให้พวงมาลัยนี่ครับพี่น้อง จังใดก็อย่าให้เดือดร้อนนะพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้ย สุดยอด สุดยอด เป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์ให้ครับ โอ้ ตั้งแต่เห็นวงหมอลำมานี่มีวงสาวน้อยพี่น้อง พวงมาลัยหลายคักดีเลย โอ้ย แต่ว่านี่บ่แม่นพวงมาลัยหน้าม้านะ ของแท้เลยพี่น้องครับ คือว่าละมักไผมักมันนะพี่น้องเนาะ ของแท้นะครับ บ่แม่นสร้างภาพนะครับ อันนี้นะ อันนี้คือว่าลุงตู่นี่คือเป็นคนเว้าตรงๆ เนี่ย บ่แม่นว่าสิพวงมาลัยเจ้าของอันจั่งซั้นจั่งซี้ หรือมีคนส่งอัน เป็นการสร้างกระแส บ่แม่นนะครับนะ เขาส่งมาให้อีหลี เฮ็ดพวงมาลัยอีหลีนะครับ ครูปอ พอใส เมื่อคืนทำไมห้าวจังเลยเมื่อคืนนี้นี่
ไม่ได้กินเลยค่ะ
อะไรเข้าสิงเหรอคะ
ไม่ได้กินเลย
<laughs> เอาโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ อย่าลืมครับ ซื้อบัตรจองตั๋วครับ 0619393915 0619393915 เลยพี่น้องเด้อ บัตรราคา 139 บาทครับ เอาฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปเลยพี่น้อง สวัสดีครับ ไปแล้วครับพี่น้อง เจอกันมื้ออื่นครับ